แนะนำตัวแล้วก็ทักทายหน่อยครับ
ได้ครับ สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะครับ ผมกลัฟ คณาวุฒินะครับ ยินดีที่ได้กลับมาเจออีกครั้งหนึงครับผม
เป็นยังไงครับวันนี้ได้มาร่วมเปิดร้านใหม่
โอ้ดีใจมากตื่นเต้นมากๆเลยครับผม เพราะว่าผมเป็นแฟนเลโก้มาตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมพอมีโอกาสได้เห็นเลโก้เติบโตยิ่งใหญ่เปิดช็อปใหม่เรื่อยๆ ก็ดีใจกับเลโก้แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วยครับ
นะครับ อยากให้กลัฟนะครับ ฝากถึงเลโก้ในสาขาใหม่นี้ให้กับ แฟน
ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะมาชมช็อปใหม่ของเลโก้ได้นะครับผมก็จะมีแลนด์มาร์คเป็นรถเข็นสตรีทฟู้ดของไทยเราด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าจะเป็นไงเนี่ยก็สามารถแวะมาชมกันได้นะครับผมฝากด้วยเลโก้ครับ
นักข่าวถามต่อเลยครับ
อ่ะครับค่ะล่าสุด
อ่ะ ตัวแทนไหมครับ
fan con มาค่ะของหลิงออมเป็นยังไงบ้างคะ
อยู่ข้างใน
เออ
ไปเป็น guest พิเศษเป็นไงบ้างคะสำหรับ
อ่า ก็สนุกดีครับผมสนุกเป็นแฟนคลับน่ารักครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบน้องๆพี่ๆนึกถึงครับผมก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกันเพราะว่าตอน fan con เมื่อปลายปีที่แล้ว
ของเรา
ผมก็เชิญทั้งหลิงแล้วก็น้องออมไปขึ้นด้วย ครั้งนี้เขาก็เชิญเรากลับไปก็ดีใจมากๆครับ
อุ๊บไปนานไหมครับตอนแรกหลายคนลุ้นว่า guest จะเป็นใครเลย
ก็อุบไว้นานไหมก็ประมาณเดือนหนึ่งครับผมก็ติดต่อประมาณเดือนหนึ่งครับผม
คือตอนแรกที่เขาแบบติดต่อมาว่าต้องเป็น guest ให้หน่อยหลิงออมจะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย say yes เลยมาเคลียร์คิวเลยนะ
Say yes เลย say yes เลยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกคือผมก็เคยชวนเขาขึ้นมาขึ้น fan con ผมแล้วครั้งนี้ผมก็อยากจะกลับไป fan con เขาบ้างครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนนึกถึง แล้วก็อยากไปอยู่ใน moment อยากอยู่ moment นั้นแล้วกันอยากเห็นความรักจากแฟนคลับที่มอบให้ทั้งสองคนด้วยครับ
อย่างโชว์ที่เราได้เห็นกันนั้นครับคือเตรียมยังไงบ้างเตรียมพร้อมโชว์
แค่1 เดือนเอง
ก็ฝึกร้องเยอะๆฝึกแรปเยอะๆท่องเนื้อเยอะๆครับผมขนาดท่องเนื้อเยอะบนเวทียังร้องผิดเลย
ไม่มัน
หรอแล้วพี่
อาจจะมีอยากจะมีส่วนร่วมกับแฟนๆหรือเปล่า
เอาไม่ไม่ไม่ร้องผิดจริงครับ
แต่ว่ามันก็เป็นไวรัลเพราะคลิปของเราคือมันเป็น moment ที่มีความสุขมากเลย
ใช่ใช่รู้สึก happy ละกัน เพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราอยากจะมีโอกาสได้ร้องด้วย เราก็เลยเสนอทางทั้งสองคนไปว่า โอเคไหมถ้าเกิดอยากจะร้องเพลงนี้ทั้งสองคนก็แบบโอเคเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเขาเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็น
ครับคือ guest คนแรกไหมครับที่ขึ้น fan con
อ๋อใช่ครับผมเป็นคนแรกครับ
กดดันไหมครับตอนแรกที่เขาบอกว่าจะเป็นครับก่อน
กดดันกดดันมากเพราะด้วยความที่ณตรงนั้นมันไม่ใช่แฟนคลับเราด้วยครับเป็นแฟนคลับที่มาหาหลิงออมด้วยแล้วแบบมันจะต้องมี stage ที่แบบเราโชว์เดี่ยวคนเดียวด้วย มันก็อาจจะมีความกดดันนิดนึงแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทุกคนน่ารักครับ
แฟนแฟนอินเตอร์ให้การตอบรับดีมากทั้งแชร์ทั้งแบบอะไรมากเลย
ดีมาก ใช่ครับผมขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
ดีใจดีใจมากๆจริง
ทีนี้พอมาถามอีกนิดนึงเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมมีงานเซอร์ไพรส์ต่างประเทศอีกแล้ว มีอะไรไหม
ๆมี
มีใช่ไหมเห็นบอกว่ามีเตรียมมีเขาหลุดมา
มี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  มีแต่ยังบอกไม่ได้ครับรอติดตามเร็วๆนี้เร็วๆนี้
รอบนี้จะเป็นแนวไหนคะจะเป็นแนวไหนคะ
ไม่รู้รอติดตาม
ไม่หลุดเลยเหรอ
อันนี้
เดือนถึง2 เดือนไม่เกินนี้
อันนี้กับที่ญี่ปุ่นไหมคะ
ครับผม อะไรนะ
ที่ญี่ปุ่น
รอติดตามครับรอติดตาม
ไม่หลุดจริงๆเหรอ
เดี๋ยวรอติดตาม
เกี่ยวกับการแสดงไหมคะ เกี่ยวกับการแสดงไหมคะ
อะไรนะ ไม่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 บอกไม่บอกไม่บอก
เอาไหม
ไม่ไม่ไม่
ภาพยนตร์หรือเปล่า
ไม่บอก ไม่บอกไม่บอก
แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนได้เห็นแล้วต้องว้าวแน่นอนใช่ไหมครับอีก2 เดือน
ก็มั้งครับน่าจะว้าว
ผลงานนี้ท้าทายกับยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ผลงานนี้ท้าทายกับยังไงบ้าง
จริงๆท้าทายไหมมันก็ท้าทายทุกครั้งที่แบบเรามีโอกาสได้ไปทำงานแหละต่อจะให้เป็นรูปแบบงานเดิม แต่ว่า เราไปถึงหน้างานเงี้ยเราก็รู้ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรบ้าง เราจะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากแค่ไหนผมก็ท้าทายทุกครั้งที่ไป
เตรียมตัวหนักไหมคะกับงานนี้ที่
จะเกิดขึ้น
ไป
ยังครับ ยังไม่ได้เตรียมตัว
ไม่เตรียมตัวยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมคะ
ไม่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  รอดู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 
ได้อัปเดตมาเลย
เร็วๆนี้ครับผม
เดี๋ยว
อะไรนะ
กัดฟันแล้วใช่ไหม
ปีนี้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 ครับ
อ่า
อีกอันหนึงที่น่าจะพูดได้ก็คือ fan meeting ที่
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นเหมือนงาน เขาเรียกกันว่างานประจำปีสำหรับในพี่ๆแฟนคลับนะครับเขาเรียกว่าแบบคอนเสิร์ตงานเราเป็นงานเหมือนงานประจำปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ อยากจะพยายามจัดให้แบบทุกคนได้แบบกลับมาหากันได้กลับมาเจอกันเพราะหลาย ๆ คนก็อาจจะมีคนที่แบบตามผมแล้วอาจจะไปตามบ้านอื่นอะไรอย่างนี้ เราก็อยากจะเชิญชวนแบบกลับมาหากันบ้าง
งานคืนสู่เหย้า
คือสุยาว feel นั้นใช่ Back to our home ครับ
เป็นธีมที่ homey homey ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเอาจริงๆรูปแบบงานครั้งนี้เราไม่ได้อยากจะจัดแบบเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบหรือเป็นอะไรจริงจังมากขนาดนั้นเราอยากจะจัดเป็นในรูปแบบแบบง่ายๆ เป็นกันเองแล้วกัน guest ก็คนใกล้ตัว ครับ
แถวนี้เปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่หลุดอะไรเลยวันนี้
วันนี้คุณแข็งแกร่งคุณมีสติ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่วันนี้นอนเยอะ
ต้อง
เอาวันไหนวันไหนงานจะเกิดขึ้น
วันที่ 14 ธันวาคมนะครับ ผมก็กดบัตรหมดเรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวรอเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเตรียมข้อเข่าให้พร้อมแล้วไปลุยกันวันที่ 14 ธันวาคมครับ
โอเคค่
ขอบคุณมากครับ
ขออีกนิดนึงครับ
ะ อ่ะ